เพื่อความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนสู่ผู้ค้าขายในตลาดมหาชัยและ 22 ตลาดในเขตเทศบาลนครสมุทรสาครชาวตลาดและเทศบาลนครสมุทรสาครพร้อมใจการวางมาตรการเพื่อคลีนตลาดให้สะอาดโดยการปิดตลาด 3 วันและเมื่อเปิดขายจะอนุญาตเฉพาะผู้ไม่ติดเชื้อโควิด -19 ให้เข้ามาค้าขายเท่านั้นค่ะติดตามรายละเอียดได้ในรายงานพิเศษนี้ค่ะ
แพกุ้งแบบคล้ายๆ
จากการระบาดของโควิด -19 ที่กระจายไปในทุกพื้นที่รวมทั้งในตลาดต่างๆจนทำให้ผู้ซื้อผู้ค้าขายถึงกับขาดความเชื่อมั่นทำให้ตลาดซบเซาเงียบเหงาการค้าขายลดลงและกินระยะมานานแล้วและวันนี้เหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นแบบคาราคาซังต่อไปไม่ได้ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นตลาดจะต้องฟื้นคืนและไม่เสียชื่อสมุทรสาครดังนั้นแล้วทางผู้ค้าขายของ 22 ตลาดในเขตเทศบาลนครสมุทรสาครจึงได้มีการประชุมหารือเพื่อทำให้ตลาดนั้นได้รับการตอบรับอีกครั้งจากผู้ซื้อจึงได้มีการตกลงกันว่าจะขอความร่วมมือผู้ค้าขายปิดตลาดชั่วคราวเพื่อทำความสะอาดครั้งใหญ่เชื้อโรคต้องหมดไปการค้าขายต้องสะพัดดังนั้นผู้ค้าขายในตลาดจึงได้ประชุมร่วมกับทางเทศบาลนครสมุทรสาครเกี่ยวกับการวางมาตรการและกำหนดวันปิดจึงได้ออกมาเป็นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้เพราะน่าจะเป็นช่วงที่ตลาดมีคนมาซื้อน้อยที่สุดเนื่องจากเป็นช่วงต่อเนื่องกับวันตรุษจีนและได้บอกกับผู้ค้าขายให้ทราบล่วงหน้าเพื่อจะได้บริหารจัดการของขายของตนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
เราหยุด3วันเนี่ยแล้วเพื่อจะ Big Cleaning แล้วก็เป็นแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับว่าเรายอมหยุดเพื่อว่า ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรทำนั่นแหละ ว่าจะต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอย่างน้อยๆเลยเนี่ย ใจเขาใจเรานะเราไปบ้านใครเขาสะอาดเขา มีการมาโชว์เราว่าเขาปลอดภัยเราก็อยากซื้อของเขาเช่นกันฉันใดก็ฉันนั้นเราก็อยากทำให้ประชาชนได้เห็นว่า นครเราเนี่ยตลาดทั้งหมดเนี่ยร่วมใจกันทำนะครับเพื่อว่าให้กับ ผู้มาซื้อของเนี่ยมั่นใจแล้วกลับมาโตเหมือนเดิม
ซึ่งการปิดตลาดนั้นเป็นเรื่องที่ผู้ค้าขายอยากทำไม่ใช่การบังคับเพราะครั้งนี้ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันให้ปัญหาจบเร็วซึ่งก่อนที่จะถึงวันนี้มาตรการแรกที่ทุกคนได้ทำไปแล้วก็คือการเข้ารับการตรวจโควิด -19 ซึ่งได้มีรถเคลื่อนที่พระราชทานชีวนิรภัยเข้ามาตั้งจุดตรวจตามตลาดต่างๆหลายครั้งและทุกคนในตลาดก็ผ่านการตรวจครบทั้งหมดสำหรับผู้ที่ผลออกแล้วก็ได้มีการนำป้ายมาติดหน้าร้านเพื่อสร้างความมั่นใจกันแล้วด้วยนอกจากนั้นครั้งนี้ก็จะมีการจัดระเบียบครั้งใหญ่ทั้งร้านค้ารถเข็นที่จะต้องสะอาดถูกสุขลักษณะให้ทุกคนที่เข้ามาซื้อเกิดความมั่นใจและสบายใจ
อยากทำเองกันด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจ คือเราก็อยากให้มาตรการตรงนี้ค่ะ ให้มันเสร็จ ทุกคนจะได้ออกมาจับจ่ายซื้อของ แล้วก็ซื้อค้าขายกันได้เหมือนเดิม
ทุกคนปัจจุบันนี้ได้มีการตรวจเชื้อหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็ผ่านทั้งหมด เราก็จะมีบัตรทำให้ติดหน้าอกกัน เวลาผู้ซื้อมาเห็นบัตรอันนั้นอ๋อคนนี้มีการตรวจแล้ว เพราะนั่งมี ป้ายแปะไว้หลังร้านว่าร้านนี้ตรวจโควิดผ่านแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ บุคคลที่เดินไปเดินมานั่นคือรถเข็นนะครับ คนนี้เนี่ย เราก็จะจับเขามาเพื่อทำฟอร์มเสื้อผ้านะครับให้ ผู้ที่มาใช้บริการรับรู้ว่าอ๋อคนนี้คือ รถเข็นนะครับ แล้วรถเข็นเนี่ย คนจะมาเป็นได้เนี่ยคุณจะต้องมีการตรวจโควิดนะครับมันจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติก็แล้วแต่มีการตรวจโควิดมีการติดบัตรมีการใส่ชุดฟอร์มรองเท้าบูทถุงมือในการที่ทำความสะอาดพร้อมทั้งพกเจลติดตัว หรือว่าแอลกอฮอล์ติดตัวซึ่งนี้จะเป็นมาตรการที่ เรากำลังคุยกันอยู่ในแต่ละตลาด พยายามทำให้เป็นหน้าตาเดียวกันเพื่อความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการของเรา
การทำความสะอาดและจัดระเบียบช่วงโควิด -19 ในตลาดของเทศบาลนครสมุทรสาครที่ผ่านมาก็ได้มีการทำอย่างต่อเนื่องแต่รอบนี้จะขอทำพร้อมกันทั้ง 22 ตลาดให้ครบและจบภายใน 3 วันทุกตลาดที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสมุทรสาครจะต้องปลอดภัยไปพร้อมกันโดยทางด้านนายชิงชัยบุญประคองปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครบอกว่าครั้งนี้ทุกคนได้ร่วมมือกันอย่างดีผู้ค้าขายทุกคนพร้อมที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาโควิด -19 ไปพร้อมกันหลายมาตรการเป็นสิ่งที่ผู้ค้าขายคิดทำเองอย่างเช่นการติดป้ายหน้าร้านว่าผ่านการตรวจโควิด -19 แล้วการจัดระเบียบคนเข็นของให้มีชุดเสื้อผ้าที่ถูกสุขลักษณะซึ่งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ตลาดจะเปิดก็จะอนุญาตเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ตรวจโควิด -19 แล้วว่าไม่ติดเชื้อเท่านั้นให้ค้าขายได้ส่วนผู้ที่ติดและผู้สัมผัสใกล้ชิดจะต้องถูกควบคุมดูแลโดยกระบวนการของสาธารณสุขก่อนส่วนผู้ที่มาซื้อนั้นจะต้องปลอดภัยด้วยเช่นกันจะต้องผ่านจุดคัดกรองและต้องสวมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคทุกคนใครไม่ใส่เข้าไม่ได้
เพราะฉะนั้นหลังจากที่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับ การควบคุมการดำเนินการเนี่ยทุกการผู้ประกอบการค้าเนี่ยจะดำเนินการอย่างเข้มข้น สิ่งที่คงต้องเข้มข้นต่อมาก็คือผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็คงเป็นมาตรการว่า ถ้าไม่ใส่แมสไม่ผ่านการตรวจคัดกรองนะครับไม่ มีเจลให้ไม่ดำเนินการล้างหรือว่าไม่ระยะห่าง distancing จากที่เราเข้าใจกันอยู่เนี่ย เราก็คงต้องไม่ให้ผู้ประกอบการค้าเนี่ย ขายสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคให้นะครับ เพื่อจะให้มาตรการเนี้ย มันมีทั้งผู้ที่ จับจ่ายใช้สอยเองแล้วก็ผู้ที่ผลิตผู้ที่ขายเนี่ยได้ร่วมกันในการควบคุมโรคนะครับเพื่อให้โรคนี้หายไปเร็วที่สุด
สำหรับการตรวจคัดกรองเชิงรุกของทุกตลาดในเขตเทศบาลนครสมุทรสาคร ตั้งแต่วันที่ 3-6 กุมภาพันธ์ 2564 มีผู้ค้าขายที่เข้าตรวจ 3,772 ราย ตรวจพบเชื้อ 21 ราย เป็นคนไทย 15 ราย ต่างด้าว 6 ราย ซึ่งหลังจากนี้ไปชาวตลาดก็อยากให้ทุกคนกลับมาซื้อขายที่ตลาดแห่งนี้เหมือนเดิม ที่ผ่านมาอาจมีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่หลังจากนี้ที่นี่พร้อมจะให้บริการทุกคนด้วยความปลอดภัยค่ะ
เราก็ทำของเราเต็มที่ตามมาตรการจากสาธารณสุขทุกประการนะครับยังไงก็ขอกลับมาใช้บริการกับเราใหม่นะครับ
อยากบอกว่าให้กลับมาซื้อของตลาดเราเถอะค่ะของตลาดเราสดใหม่สะอาดปลอดโควิดแล้วก็แม่ค้าทุกคนตรวจโควิดแล้ว 100% ค่ะส่วนที่มีติดโควิดเขาก็เอาไปแยกส่วนเพื่อไปรักษาดูแล
แยกส่วน ที่โรงพยาบาลสนาม
ส่วนที่อยู่ในนี้ก็ปลอดภัย
คือเราอยากให้คน ทั่วประเทศอะค่ะได้เล็งเห็นในจังหวัดของสมุทรสาครเราได้มีศักยภาพในการดูแลแล้วก็ ดูแลทุกอย่างอะค่ะในส่วนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประชาชนผู้ค้าผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสะพานปลาหรือจะเป็นโรงตลาดค้ากุ้งหรือจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะสมุทรสาครมีความปลอดภัยค่ะแต่ขอให้ทุกคนได้กลับมาซื้อที่ตลาดเราได้ค่ะ